เมื่อทั้งสองนั่งอยู่ในห้องเก็บเอกสารลับ หลังจากการค้นหาข้อมูลมาหลายวันผมสงสัย ว่าทารกคนนี้อาจจะไม่ใช่แค่ทารกธรรมดามัน มีบางอย่างที่เชื่อมโยงกับโครงการบาง อย่างที่ถูกปกปิดนุ่นหยุดเลื่อนหน้าจอ คอมพิวเตอร์และหันไปมองสันติก่อนจะตอบ อย่างเงียบๆฉันเห็นด้วยกับคุณสันติเรื่อง นี้มันไม่ธรรมดาและบางทีเราอาจจะต้องต้อง ไปไกลกว่านี้ถ้าเราสืบค้นแค่ข้อมูลที่เรา มีอยู่ตอนนี้เราจะไม่มีวันได้คำตอบสันติ พยักหน้าอย่างหนักแน่นเขาตัดสินใจแล้วว่า เขาจะไม่หยุดแค่ข้อมูลเบื้องต้นที่ได้มา เขาและนุ่นเริ่มค้นหาผู้ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับโครงการลับที่เคยมีมานุ่นใช้ทักษะ ในการหาข้อมูลลับจากหน่วยงานต่างๆ ซึ่งนำไปสู่การค้นพบที่ทำให้ทั้งคู่ต้องตะลึงใน ห้องเก็บเอกสารเก่าที่ถูกลืมไปนานสันติภพ เอกสารที่ถูกเก็บไว้ในกล่องไม้เก่าๆ เอกสารเหล่านั้นไม่ได้ถูกจัดเก็บตามระบบ แต่ถูกทิ้งไว้ในความมืดและฝุ่นละอองสัน ติเปิดมันออกและพบข้อมูลที่น่าสนใจ เกี่ยวกับโครงการลับที่ชื่อว่าโครงการฮอก โครงการฮอกสันติพูดเสียงต่ำพลางอ่านข้อความในเอกสาร